เช้าก็เปิดเฟซมาเห็นมีแต่โพสต์ว่าโสด โพสต์สุดฮิตโคตรโคตรโสดในสิ่งก็มีมากมาย ก็อยากหาแฟนสักคนมาเป็นยารักษาหัวใจที่มันเหงามากมาย อยู่ทุกวัน โอ้ย จะมีสักคนบ้างไหม ไม่ใช่ FC ตัวยง แต่ขอให้รักมั่นคงตลอดไป จะมีสักคนไหมนะ คอมเมนต์เวลาเหงาหัวใจ และจะรักกัน
ครับผม สวัสดีช่องทักษ์ อินดี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มาซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเลย เอาไอ้นั่นได้สะ ก๋วยเตี๋ยวทะเลมาม่าสองก้อน
ใส่ถ้วยหรือถุง
ใส่ถ้วยครับ บ้านหลักเคยมานั่งกินจักเทื่ออยู่ บ้านติดกันก็ได้ โอ้ สุดยอดครับผม คนหลายเลยบ้านเพิ่น มีเนื้อย่างพร้อม
ตำเลย ตำดาวฟ้าไปแล้ววะ
โอ้ย หนูซื้อไปสู่กินแล้ว สุดยอดอยู่ มีพร้อมบ่ตำดาวฟ้า เดี๋ยวไปเบิ่งร้าน ไปเบิ่งร้านค้าใหม่ก่อน ครับ ร้านบ้านติดกันครับผม แต่ว่าบ่ได้มากินจักเทื่อครับ บ่ได้มากินจักเทื่อครับ แต่ว่ามากินส่วนหลายบ่ได้ถ่ายเบิ่ง พอดีมันเปิด
ตำกุ้งสดแม่นตำดาวฟ้าเด้
<laughs> พอดีมันเปิดร้านขายอิหยังนะ
ตำบักหุ่งเด้อ
ตำต่างๆ จ้า
มึงจะซื้อร้านเนี่ย
อ๋อ หลายเมนู แต่ว่ามีตำกุ้งสดพร้อมตัวนี้เนาะ
ตำกุ้งสด ตำข้าวโพดก็มีเบิดเด้อ
ตำปูม้า ผมจะลองชิมมึงแล้วครับผม สุดยอดแซ่บร้านนี้
ลองจะซื้อว่าแม่นได้ลองชิมไปแล้วบ่
โอ้ย นี่ครับผม ในการ ไอ้หนูซื้อไปสู่กิน รู้ผวดว่าสิมากินอยู่ก็ได้
เห็นเพิ่นมาซื้อเทื่อเดียวนี่
บ่ แม่นบ่ มันใส่คนมาซื้ออยู่บ่ ครับผม ลูกค้าอยู่เนี่ย หาตัวนั่งนะครับผม ตอนแรกสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม อย่าเพิ่งกดออกครับผม เบิ่งให้มันจบครับ อุ๊ย อับแสงว่ะ เดี๋ยวเบิ่งแม่ค้าจักหน่อยก่อน
เขาให้สักใดก็เอา
ไอ้ไม้ครับผม มาใส่ไอ้ไม้ครับผม มาใส่
ไอ้ไม้ครับผม อยู่กับนายออนทัวร์อยู่รีสอร์ท
โอ้
นุก ต้มงูสิงเด้อ
นุกเกอร์ก็อยู่หั่นล่ะติ
บ่เห็นนุกเกอร์ได้ เห็นแต่นายออนทัวร์ครับ ผู้ใดบ่รู้
โอ้ มาแรงเด้ ช่องยายซ่านะครับ ฝากติดตามนะครับผม ช่องยายซ่านะเนาะ คลิปหนึ่งเป็นล้านพุ่นเด้ คนเบิ่ง
โอ้ย เกินไปค่ะ
โอ้ คนมีของดีไว้แบบได้เที่ย
เกินไปแล้วค่ะอินดี้ คนเบิ่งเท่าละ 7,000 8,000 นี่ล่ะ
นั่นแหละ เอาไปเบิ่งครับผม
คลิปไหนปล่อยเก่งๆ น่ะแสนอยู่
สุดยอด สะอาดมาก
จมจนเมื่อยบางอันน่ะ
หาตัวนั่งก่อน บรรยากาศ โอ้ พอดีนำมาเสิร์ฟ โอ้โหเบิ่งกันครับขั้นตอนแรกก่อนที่ปรุง มาม่าสองก้อนครับผม ที่ปรุงก่อนครับ ใส่พริกน้ำจักหน่อยครับผม
นอนนี่เลยเนี่ยเป็นบ้า จะไปนอนดู
มาครับวันนี้ปรุงแล้วเดี๋ยวจะนั่งกินกันครับ ครับผมหวัดดีเป็นทางการครับ ยอดครับผมร้านพิซซ่า ช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิปลงนะครับช่วงเพราะว่าบ่สำบายครับ เมนูง่ายๆครับเป็นเมนูกินทางบ้านนี่นะครับ
ตัวขวดเต้นบ้าน
จะเห็นมาเห็น
ป้าไปใช้บ้างดิ
ว่าอ้ายเป็นจิตเป็นนิสัย
มันมาจะไปหาเรื่องรถมา ประโยคแรกคือทางรถเลย ก็ถือว่าเราก็แล้วไป เจ้าลูกเจ้าลูกเจ้าลูกไป
นี่สีแดงเลย
จะมาไปเข้าลูก กูได้กี่ปีกูเนี่ย คนข่าวหรือว่า คุยนั่นเจอ เป็นเมีย
นี่มากิน ดอกล้ำของ เนี่ยครับ
ไม่ได้ของ
ผักสลัด มักขมๆนะผม
เอาว่าสิก็เขาให้เขาสิ เขาไปข้อเขาก็มือเนาะ
7 โมงก็ไปอาบน้ำ
จะได้รู้ว่าก็ได้ มาลงเวลาแล้วที่
แม่นดี
ชีวิตมากปกติ มือบ่ได้มาหมูก็มาเบือนมือ
โทรลงให้เลย
เดี๋ยวมันก็ปกตินะ
อืมมากปกติ เสียงเขาจะมีนี่แล้ว โอ้งานแต่งเขาอยู่
ไม่บัตร ไม่บัตรนะ
อืมเจ้าเฮ็ดดีหา พ่อเฒ่าใหญ่นะ พ่อของยาเอ้ย แม่เมีย
พ่อของยาเจ้า
หมายถึงว่า น้องเคยน่ะมันไปเอาเมียนบ่น้องนนท์น่ะ
เรียกใครเรียกถูกใคร
น้องนนท์มันไปเอาเมียที่นี่
เฮ้ยถูก
ย้าย ของ ไปหาผัว
บอกยา มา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 กันให้ดี
เจ้าบ่ได้ไปฝึกงานอยู่บ่
งานอยู่ก็คือเก่ามาบ่ เป็นงบประมาณไปยังเขาคนเขาที่ตลาดผ้าหลอกผ้าแรง โลกเป็นไม่ใช่ตัวเลย บ่เห็นนำเลย
พี่น้องมาคนสุพรรณ
แล้วก็จะคนสุพรรณ
งานน่ะคนสุพรรณ
ไปเลือดสุพรรณเลย มาแจ้งเกิดสุพรรณแจ้ง มาจากไหน
พูดที่กินแค่ก้อนเดียวผมจะว่าแต่มันกินข้าวเช้าอยู่
เดียวกันคุยจอย
ไม่เคย
ผัวป้า
คือปูเจ้า
ผัวป้าไปเอาเมียใหม่มาได้เมียทางบ้านไทยนี่ล่ะ บ้านเองล่ะ แล้วผู้หญิงไปป้าเอาเมียป้า
ผู้ก็ตัดอ้อย
ปูตัดอ้อยเขาเจ้ารับจ้างเด้แต่ก่อน
สมัยทางนั้นติ ได้พ้อกันเลยเอากัน ไปนอนเฝ้าวัด หนีบ้านหนีเรือนมา มาหาแหล่งพักแหล่งเซาเดะเนาะ
อ้ายน้องเขาเจ้าจนว่าเลาตายเนาะเลาบ่เมือบ้านจักเทื่อบ่ต้องเมือ วางลูกได้ผัวฝรั่งนี่นะ
อืม
อีพ่อเป็นคนแจ้งเกิดกับบ้านไผ่เลยเอาทะเบียนคนตายจ่อนะเพราะว่าเลาหนีมาตั้งแต่เลาน้อยน้อย 65
เป็นคนภาคอีสานเนาะ แต่งตัวบ่ให้เกี่ยวแม่นบ่ เฮ็ดเฮ็ดได้ เป็นพิมพ์ดีดเนาะ บ่ได้เก็บข้อมูลใจดี เก็บข้อมูลในใส่
แล้วกระดาษแผ่นเดียว
อืม
เอาออกเอาใบนี้เปลี่ยนเลย
ถือตั้งแต่เราเปลี่ยนแม่นมาปี บ่มีใส่ของเรา บ่มีปีมันสิคืนมาแม่นบ่ เที่ยวเปลี่ยนหาคนเข้ามาเปลี่ยนแม่นปี
อืม
ใส่เปลี่ยน
หมึกสดๆครับผม
มาบ่
แล้วก็ซุ่มบรรยากาศร้านนี้นะครับได้กินนี่มัน
แม่ขอน้ำจิ้มอีกนะจ้า
แนน แนน น้ำจิ้มมาเนี่ย ตักใส่ถ้วยใหญ่มาเด้อ ถ้วยน้ำจิ้มใหญ่ไหม
คนพื้นเพ อากาศ
เขาเจ้าอยู่ในไร่ในสวน
ที่วัดเราอยู่ซั่นแล้ว เคยไปอยู่ เนี่ย เคย ท่านจะเรื่องเมืองซื่อๆของทางอยู่ บอกว่าบ้านนอกเขาบอกเขาอยู่ ภาคเหนือคือกัน อันนี้ก็คือเรื่องบ้านเรื่องการทำคือ เขามาสู่ภาคอีสานมาได้ บ้านเขาสิคักๆเอง ลำบากกว่าเฮา ถ้ากินแต่น้ำครับ อยู่ไหน
สงสัยจะบ่หมดครับผม
ยังได้ไปลงเปียกบ้านเที่ยวอ่ะ ผู้ป่วยในเรื่องยังบอก เราต้องนั่งคุยกับเมียพัฒนา
เป็นหวัดครับ แล้วสาเหตุที่บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผม อากาศมันเปลี่ยนแปลงดูว่าผมร่างกายปรับนำบ่ทัน
ทำมาทำมาเนี่ย ก็เลยว่า โอ้ยขนาดยังไง ว่าอย่างได้คนตุ้มนะ เขาได้สวยแล้ว โอ้ยเคยกัน ไม่ได้ ไม่
กินพอดีอิ่มกับพ่อครับผมบ่ฝืนครับ
มือเข้ามาโอ้สั่ง ไปว่าผู้เขาชอบมากเลยไปว่าเรื่องเนาะ ความรู้สึกตัวของ แต่ก็ได้ตัวมันหนาอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันดีๆได้หรอ ที่จะพวกนี้ไปเบิ่ง
ครับผมเรียบร้อยกินบ่เบิดครับผม บ่ฝืนครับอิ่ม สุดยอดครับผม แล้วบรรยากาศข้าวผมในจ่ายตังค์ <coughs> ไอ้ เรื่องบาทในเตา มาม่าสองก้อนครับ
มาหมูมาเนื้อมาหยัง
ทะเลครับ
นี่ธรรมดาบริษัทพิเศษบ่
บ่รู้ครับเอามาม่าสองกล่องกับทะเล
45โอ้จะเงินไปยังไงตัวนี้
ครับบรรยากาศสุดยอดเห็นที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นพ่อไอ้ไม้ครับผมกับผัวของยายศาสตร์ครับเจ้าของร้านเสียเตา ยอดครับผม เป็นร้านเดิมๆครับผมเปิดมาจะดนครับผม ประจำหมู่บ้านครับเด็ดสุดแล้วผมมา แถวๆนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบครับผมผิดพลาดในขอโทษขออภัยไว้ในตรงนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บรรยากาศอยู่ข้างบ้านนะครับเป็นทางเขาบ้านน้องใหญ่ครับผมทางไปอำเภอสามชัยครับ ที่เราเห็นอยู่ไปทางพุ่นกับบ้านของผมเองทางไปอำเภอวังสามหมอ เขตอุดรครับผมไปข้ามสะพานไป กิโลหนึ่งก็เป็นเขตอุดรครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยว บางคนเดี๋ยวสิว่าบ่มีคลิปลงครับผมก็อยากมีคลิปลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะบ่อยากห่างหายจากช่อง YouTube ครับผม ตัวนี้หน่อยก็สิไอครับผม มา โหแม่บ้านสิกวนค้างให้เบิ่งอยู่หุ่นน้องฟังเห็นยังนี่ ฟังเห็นยัง โอ้แม่นางหลอดมาขามขึ้นหมดให้ฟังเอ้ยหลอนซอยนี่
เฮ็ดเล่น ว่าจะกวน
คือก็แล้วครับฝากปลาแห้งครับผมบ้านเรามีสั่งเข้ามาอยู่
ขอบคุณล่วงหน้าแล้วจ้ะเออ
ปลาลาบองก็ปลาแห้งครับผม
ปลาเยอะแล้วอยู่นี่ว่ามีผู้สั่ง
เยอะแล้วมึงสั่งถึงแม้ว่า
จะถอแล้ว
สั่งเข้ามาผมส่งทั่วโลกครับผม6 ตัว 20 บาทครับ ขอบคุณ อีกรอบครับผมล่วงหน้า เราลองเรื่อยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมบ๊ายบายครับ
จะมีสักคนบ้างไหม จะมีสักคนมารักน้องทักษ์ อินดี้